สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้แหวนก็จะพาทุกคนมาตัดผักกวางตุ้งนะคะ ผักกวางตุ้งฝั่งนี้ก็จะเป็นผักกวางตุ้งที่เราปลูกอยู่ฝั่งทางทุ่งนานะคะ เราก็จะใช้พื้นที่ว่างเปล่าหลังจากการทำนานะคะ มาปลูกผักนะคะ น้ำที่แหวนใช้นะคะ แหวนก็จะใช้น้ำบาดาลนะคะ ที่เจาะใส่ซัมเมอร์นะคะ แหวนใส่แค่ครึ่งแรงนะคะ ไม่ได้ใส่แรงครึ่งเหมือนคนอื่นเขานะคะ แต่ว่าน้ำก็ไหลดีมากเลยนะคะ จะเป็นผักกวางตุ้ง อันนี้จะเป็นแขนงผักแล้วนะคะ เพราะว่าเราเก็บไปหลายรอบแล้ว นี่รอยที่เราหักนะคะ ที่เราเก็บไปเมื่อครั้งก่อนนู้น อันนี้ก็จะเป็นแขนงของเขานะคะ ที่เขางอกต่อมานะคะ ผักกรอบมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นผักกวางตุ้งพันธุ์เขียวนะคะ ผักกวางตุ้งพันธุ์เขียวอันนี้ก็จะเป็นผักกาด ผักกวางตุ้งหวานนะคะ พันธุ์เขียวหวาน อร่อยกรอบนะคะ อีกพันธุ์หนึ่งจะเป็นพันธุ์ขาวนะคะ พันธุ์ขาวอันนั้นไม่ค่อยหวานนะคะ แล้วก็จะไม่กรอบด้วย แต่อันนี้จะเป็นพันธุ์เขียวนะคะ หวานแล้วก็กรอบมากเลยนะคะ ผักสวยๆเลยค่ะ แหวนก็จะเก็บเอาไปขายที่ตลาดนัดนะคะ ตลาดนัด ถ้าใครมีเวลานะคะ ตลาดนัดที่นี่ก็สามารถขายได้ตั้งแต่เช้ายันมืดเลยนะคะ แต่ว่าแหวนช่วงเช้าแหวนไม่ได้ไปขายเหมือนคนอื่นเขานะคะ แหวนจะไปช่วงบ่ายนะคะ หลังจากเราเก็บผักกวางตุ้งเสร็จเราก็จะมัดแล้วก็ตกแต่งนะคะ ให้สวยงาม ก็จะเอาไปวางขาย แต่บางทีแหวนก็จะขายอยู่ใน Facebook บ้างนะคะ เพราะว่าเรามีเพื่อนอยู่ใน Facebook วันนี้ก็จะมีออเดอร์ผักสลัดนะคะ ที่เขาสั่ง เยอะมากเลยนะคะ มีแต่ดอกเลย ผักกาดขาวฝั่งทางนั้นก็เริ่มที่จะได้เก็บแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเริ่มห่อแล้ว ทางนู้นก็จะเป็นผักชีนะคะ แปลงฝั่งข้างกันกับผักกวางตุ้งนะคะ ก็จะมีผักกาดขาวปนนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราก็ทยอยตัดไปบ้างแล้วนะคะ แต่ฝั่งทางนั้นตัดหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าหลังจากปีใหม่นี้เราว่างๆ เราก็จะมาขุดดินตากดินทำสวนนะคะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาคือช่วงปีใหม่เราไม่มีเวลาเลยนะคะ เพราะว่าผักขายดีมากเลยนะคะ ฝั่งตานู้น ทางนู้นตาเล็กก็กำลังรดน้ำกะเพรานะคะ ลืมบอกนะคะ ผักกวางตุ้งนะคะ ถ้าอยากเก็บแล้วตัดได้นานๆนะคะ แหวนแนะนำให้เก็บเสร็จนะคะ ก็โรยปุ๋ยทางใบ ก็ใส่ปุ๋ยทางใบบ้าง แล้วก็โรยปุ๋ยเม็ดบ้างนะคะ เราก็จะได้กวางตุ้งเก็บระยะเวลาค่อนข้างที่จะยาวนะคะ วันนี้เป็นไรก็ไม่รู้ พูดผิดพูดถูกนะคะ ลิ้นพันกันหมดเลย ตาเล็กก็จะรดน้ำกะเพรานะคะ กะเพราไม่ค่อยได้ตัด ช่วงนี้ก็มีแต่ดอกเลย เพราะว่าช่วงปีใหม่ไม่มีเวลาที่จะตัดนะคะ เราเน้นแต่พวกผัก พวกผักกาดขาว กวางตุ้ง ผักชี ผักสลัด หอมผักชี แล้วก็อย่างอื่นอีกเยอะแยะนะคะ เราเลยไม่มีเวลาที่จะตัดผักกะเพรานะคะ